อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะคะ นี่เรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดู คุณนายเศรษฐีนางเนียนค่ะนางไปนอนในกรงกับน้องด้วย นี่แล้วดูน้องนะ ดูไอ้คนน้องนะ ดูคุณนายดอลล่าร์ โอ้โห ไปนอนแปะอยู่ที่หลังคุณ คุณพี่เศรษฐีดูดูดูไปนอนทับพี่เขา อุ่นนางคงอุ่นค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูเด็กๆที่เหลือนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ อ้าวนี่องค์หญิง <laughs> อันนี้คุณนายโชคดีค่ะ คุณนายโชคดี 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 อ้าวเศรษฐีตามมาอีกไม่นอนกับน้องแล้วล่ะ นู่น คุณปีเตอร์กับคุณสโนนะคะ ปีเตอร์สโนเข้ามา ชอบไปนอนริมๆค่ะนางอุ่น ส่วนนู้นตรงศาลพระภูมิ คุณชายน้ำหวานนอนค่ะ ส่วนอันโน้น คุณโคล่านอนอยู่ใต้ต้นมะม่วงค่ะ <laughs> จะพาไปดูกระท้อน กระท้อนนอนใต้นี้เหรอ <laughs> กระท้อนชอบนอนใต้เก้าอี้ค่ะ อนุสโนไวท์สโนไวท์ของแม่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  นางเข้ากับเพื่อนๆที่บ้านได้แล้วนะคะ นางเข้ากับทุกคนได้แล้ว เวลาจีจี้นางชอบดมจีจี้ <laughs> ไม่น่าเชื่อเนอะว่านางเคยกัดคนตั้งห้าคนแล้ว ดูนางเชื่องมากอะ่ะ ดูดิ แต่นางกัดคนไข้ที่โรงพยาบาลไปห้าคนค่ะ เย็บกันเฟะไปหมดเลยค่ะ เออ ไม่น่าเชื่ออะไรดูแต่กับเรานะนางไม่เป็นอะ <laughs> นางเชื่องนะนางก็ขี้อ้อนนางก็ขี้อ้อนเนี่ย แต่ฟันนางแหลมนะคะ นี่ดู เนี่ยกัดคนไข้เย็บไม่รู้กี่เข็มค่ะ <laughs> ดูดิ ใช่ปะใช่ปะลูก เนี่ย นางน่ารักจะตาย แม่ของคุณนายดอลล่าร์นะคะ จำกันได้หรือเปล่า ที่เก็บมาเลี้ยงเมื่อที่เอามาเลี้ยงที่บ้านได้ไม่ถึง ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วเนาะ อืม เพราะว่าไม่งั้นนางก็โดนกำจัดอะ สงสารนาง นางน่ารักจะตายดูตานางแบ๊วจะตาย จานางแบ๊วนางเหมือนจะดุนะแต่นางไม่ดุอ่ะ เออ น่ารัก นางนอนบริเวณนี้ค่ะ ครบยัง ก็ตอนนี้มี สิบสามสหายนะคะ เออ มีสิบสามแสบจอมซ่า ไปไหนอีกอะ แวะมาอัปเดตอากาศดีๆเช้าๆแค่นี้ละค่ะ ไมโลเข้ามา แวะมาอัปเดตนะคะ บรรยากาศดีๆยามเช้า <laughs> เอามาฝากเพื่อนๆกันแค่นี้แล้วค่ะจีจี้เศรษฐี ไปแล้วค่ะขอให้มีความสุขทุกคนในวันหยุดนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ